โอเคนะครับผมกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้กับผมเหมือนเดิม Ninenext นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นทีรินะครับใน rank นะครับก็เป็นการหยิบทีริตาที่ 10 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เอาเป็นการเอาตัวที่เราไม่ค่อยได้เล่นนะมาลง rank นะครับใน rank Supreme 70 กว่าดาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนั่นเองนะก็ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมากด นี่ไงตาที่ 10 พอดีนะใน rank นะก็ win rate ตามที่เห็นเลยนะครับ 11% นะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาพากย์แบบยาวๆเลยนะครับผมก็ทีมเราก็ประมาณนี้เลยนะครับตามที่เห็นเลยนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะทั้งทีมเราและฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ ก็มาอยู่ในเกมกันเลยนะครับผมมาเล่นทีริ ตาที่ 10 ของเราในแรงนะครับจะเป็นยังไง ก็เอาอัพเป็น skill 1มานะครับ เอามา trade กับตัวของวิปนะเราเจอตัวของวิป วิปเดินเข้ามาแบบนี้ก็ มีครึ่งหลอด เรียบร้อย ได้เลือดวิปมานะครับแล้วเขาไม่ถอยซะด้วยดิวิปตัวนี้ เราก็ ตี creep ไปครับผม ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงต้นเกมแล้วเหมือน เลนออฟแบบจะโดน first ไปแล้วนะครับ <laughs> สยองตั้งแต่เริ่มเกมเลยอ้าวแล้ววิปสไลด์ขึ้นมาครับผม เราไม่ยอมมันอะดิประเด็นอะ แล้วก็ตอดไปแต่เหมือนเราจะเจ็บกว่าเนี่ย <laughs> แต่เหมือนเขาจะเจ็บเหมือนกันครับวิป เราก็เก็บเลือดหลังป้อมแล้วเขาไม่ถอยด้วยวิปตัวนี้ น่า flick เข้าไปยิงจริงแต่เขาก็น่าจะมี flick เหมือนกันนะครับ เรา flick เข้าไปยังไงก็ไม่สวยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมตีนกกันไปนะครับจังหวะนี้ ได้นกมาฟรีๆนะ ตัวของวิปเจ็บหนักนะครับจังหวะนี้ เราก็ตีคงตีคีกันไปครับไม่มีอะไรมาก ในชิ้นแรกผมจะออกเป็นตัวของคีก่อนเลยนะครับสำหรับตัวของทีรินะ โอเค เจออ้อยด้วยนะครับตานี้ฝั่งตรงข้าม ตัวละครก็ค่อนข้างที่จะ โหดทุกตัวเลยนะมี ตัวของอา ลูอี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับยาวๆไปเลยนะครับเพราะว่ามีคนบ่นว่า ในคอมเมนต์ว่า คลิปมันตัดเยอะไปอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนสไตล์การ ตัดมาดูนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ ภาคยาวๆเราไม่ตัดเลยนะ บอกเลยว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยอัพคลิปรัวๆแน่นอนนะ <laughs> โอเคแล้วเหมือนเราจะได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรมากก็มาตี creep ครับตามสไตล์ carry ของเรานะครับ ตี creep เสร็จก็ตีนกนะ ลูอี้เหมือนอยากจะต่อนะครับ แล้ว map ตอนนี้มืดจัด เราขอแอบหลังป้อมก่อนละกันนะจังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามไปโผล่ตรงกลางกัน3ตัวเลยนะครับ แล้วอ้อยอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคอยู่ dark นะครับผม ตอนนี้เราอยู่เลนคนเดียวแล้วก็ตี creep ไปนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นวิปเหมือนเขาจะเดินมานะครับเราก็เข้าไปเล่นกับวิปเลยนะ แล้วเขาจะสวนเลยดิประเด็นนะวิปอะ นี่ไง เอา <laughs> เมื่อกี้ผมโลกนะครับ จะกดเลือดแต่ว่าไปกด flick เฉยแล้วแรดเข้ามาไถ่เราตายเลยนะครับ เมื่อกี้ผมจะกดไอ้นี่ไงจะกด รีเคิร์ฟนะครับแต่ว่าไปกด flick เฉย แต่ว่าเพื่อนก็ได้อยู่นะจังหวะนี้ ก็ มาครับผม กลับเลนมาใหม่เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก แล้วเหมือนเพื่อนจะเข้าไปเล่นกับตัวของบิฟนะครับ โอเค แล้วก็ตีคงตีคีกันไปครับผม หาเงินเหมือนเดิมนะครับ แล้วแรดไถ่ตัวของลิเลียมา แล้วฝั่งตรงข้ามมาจากไหนวะเนี่ยเยอะแยะแบบนี้ใครจะรอดละเนี่ย เรียบร้อยแรดเก็บ double kill ไปได้นะครับ ไม่รอด มาครับผม จังหวะนี้เพื่อนเขาไปเก็บตัวของอ้อยได้นะครับแล้วแรดโอ้โหไม่ให้ผม assist หน่อยเลยวะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมตี creep เหมือนเดิมครับเราได้2ตัวแล้ว ต้องหาตังค์กันสักหน่อยนะ จังหวะนี้ลูอี้อยู่คนเดียวผมเข้าไปตีป้อมเลยนะครับ กดตีป้อมตีลูอี้ตีป้อม จังหวะนี้ผมน่าจะตีป้อมดีกว่านะครับไม่น่าไปต่อลูอี้เลยถ้าตีป้อมนี่น่าจะได้แล้วนะ ไม่มีอะไรมากครับผมตอนนี้เคลียร์ creep กันไปครับ ก็เป็น rank 70 ดาวก็ค่อนข้างที่จะเล่นเป็นกันทุกคนแล้วนะครับ ไม่แบบเป็นตัวหลุดตัวอะไร แล้ว เพื่อนไปเก็บตัวของยีน่าได้นะเกมนี้ ก็ทีมก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยเมนทีริไม่เห็นอาจจะกำหมัดสักนิดนึงนะครับผม โลก็ไม่ตันนะครับเล่นในแรงไป10ไม่ถึง10เกมนะ โอเคแล้วเหมือนบิฟน่าจะอยู่ตัวเดียวนะผมก็เข้าไป ตอดสักนิดนึงนะครับโอเคไม่มีอะไรมากครับผม อันติตัวของทีริเหมือนจะไม่มีซีซีแล้วมั้งน่าจะไม่ผิด โอเคเราได้ป้อมล่างมาครับผมไม่มีอะไรมากครับตีคีบเหมือนเดิมครับ นกตัวนี้เป็นของเราเสมอมา แล้วตรงกลางเพื่อน จะได้หรือเปล่าครับตัวของต้นไม้ เข้าไปตบมา กลางในเชิงเรียมครับผมก็เข้าไปตีตัวของลูอี้เลยนะครับได้ลูอี้มา1ตัวแล้วอ้อยโหนเข้ามาอย่างนี้ผม flicker ออกนะครับผมแต่ว่าผมหิวนกจัดไงหิวปูจัด แรดกดท่าเซียนบวก flicker มาครับผมผมก็ไม่รอดนะครับแต่ว่าเพื่อนเก็บตัวของแรดไปได้นะครับผม ก็โอเคอยู่นะ ก็ตอนนี้ครับผม ตายตัวที่3แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวที่4หรือเปล่าครับ มาตรงกลางครับผมรอตัวของลิเลียนิดนึงนะครับแล้วเหมือนตัวของคีล่าจะเข้าไปโฉบไม่โดนนะครับ ก็ โอเคต้นไม้กลางเนเจอร์เรียมแล้วตัวของอ้อยโดดขึ้นมาเล่นนะครับผม แล้วตบเป็นตัวของลุยอี้ได้ผมก็ตีไปนะครับ จังหวะนี้ผมน่าจะกดตีชิ่งคีปนะครับทำไมผมไม่กดไม่รู้นะ นี่แหละครับผลของการเล่นในแรงแค่10เกมนะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผม คนเราผิดพลาดกันได้นะครับต่อให้เป็นนักแข่งแชมป์ ก็ผิดพลาดกันได้ โอเคจังหวะนี้ตัวของแรดอยากจะเคลียร์คีปมากๆนะครับแต่ว่าผมก็ ตอดไปครับได้เลือดไป2ตัวเลยนะ โอเคแล้วเลนบนครับเพื่อนติ๊กไปแล้วนะผมเราก็ต้องเดินไปเลนบนนะ ไม่มีอะไรมากครับผม ตรงกลาง ก็ก่อนจะไปก็ขอปูก่อนละกัน แล้ววิบโผล่บนแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะ เห็นคนบอกว่าอยากดูคลิปสั้น ยาวๆนะครับ โอเคเราได้เป็นสลิปสติงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะออกเป็นตัวของ กันเวทสักนิดนึงนะครับกันตัวของลูอี้กับแรดนะครับ ซึ่งกันเวทเนี่ยมันจะมีผลมากๆนะครับแล้วคอยดูนะว่า มันมีผลยังไงนะครับผม เอาตัวของ Infinite นะครับผม โอเคเรียบร้อยได้มาแบบง่ายๆเลยนะครับ โอเค แล้วตัวของลูอี้นะครับ นี่ไงแรดเขาจะมาไถเราแต่เราไม่ตายครับเรามีการเวทเล็กนะ อ้อยมาก็ flicker ออกเก็บอ้อยไปได้นะครับผม จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามตายไป3ตัวนะครับ แล้ววิบอยู่ข้างบนคนเดียวนะครับผม แบบนี้ก็น่าจะได้ป้อมกลางไปอีกนะครับ เล่นต่อได้นะเนี่ย ก็ แล้วยีน่าเข้ามา flicker ใส่ผมเลยนะครับเขาอยู่พุ่มนั้นแต่ตอนไหนวะ โอเคจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตายไป4ตัวนะครับ แล้วจะจบเลยหรือเปล่าเพื่อนเข้าไปแทงป้อมแล้วตีป้อม จบเลยนะครับผม ภายในเวลาแค่8นาทีเท่านั้น ก็ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับทีรีนะครับเมื่อกี้การที่เราออก กันเวทเล็กเนี่ยช่วยได้มากนะ ไม่งั้นนี่น่าจะไม่รอดแล้วนะครับเจอแรด ดักไถเรานะครับแรดเขาก็ดักสวยแล้วนะครับ ก็เป็นดาวที่77นะครับผม จังหวะนี้ คีร่าได้ MVP ไปนะ ส่วนเราได้อะไรไหมเนี่ย โอเคเราทำ damage เยอะสุดอยู่นะในทีมนี่ไง แล้วฝั่งตรงข้ามก็ดักโหดอยู่ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จบไปได้นะครับใน9 นาที 8 นาทีเลยวะเมื่อกี้ดูผิด ก็ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปแรกในปีใหม่นะครับผมก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม